ชั้นกลางคนที่เป็นผู้ปกป้องสถาบันที่เด่นที่สุดในประเทศไทยเวลานี้ถ้าไม่นับกองทัพนี่คือใครคุณเนวินว่ะ โอ้แปลกมากเลยแล้วก็ต้องยอมรับด้วยนะคุณก็ต้องยอมรับสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่นะครับเป็นสิ่งใหม่เพราะว่าการที่คุณยอมรับพรรคภูมิใจไทยได้ถึงขนาดนี้เนี่ยมันทำให้คนชั้นกลางระดับกลางในเมืองเองเนี่ยถอยออกมาว่าเฮ้ย ได้เหรอเข้าใจไหมฮะเป็นต้น มันมี contradiction มีความขัดแย้งภายในในระบบเนี่ยในปัจจุบันนี้แยะมากๆนะ แล้วผมคิดว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็สะท้อนความแตกแยกในกลุ่มชนชั้นนำอยู่พอสมควรนะฮะ ผมได้ยินมาว่าการตัดสินใจที่มีการเลือกตั้งยุบสภาเนี่ยไม่ได้เป็นที่เห็นพ้องต้องกันในกลุ่มชนชั้นนำทั้งหมดมันก็มีบางกลุ่มไม่ควรยังไม่ควรถึงเวลายังควรจะอยู่ต่อไปอะไรต่างๆนานาอีกกลุ่มนึงก็คิดว่าเฮ้ยต้องยอมรับอะไรเงี้ยเป็นต้นมันไม่ได้เป็นเอกภาพอย่างที่เคยเป็นมา และผลการเลือกตั้งนี่ผมเข้าใจว่า ชนชั้นนำคงตระหนกเหมือนกันคงตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยมันได้ถึงขนาดนี้เลย เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าผลของการเลือกตั้งมันชี้ให้เห็นว่าคุณไม่สามารถหลบหลีกในจากระบบเลือกตั้งได้ยังไงยังไงคุณต้องยอมรับมัน อย่างน้อยคุณไม่สามารถหลบหลีกการเลือกตั้งอย่างง่ายๆอย่างที่เคยหลบมาแล้วได้ เพราะงั้นทางเลือกของชนชั้นนำหลังการเลือกตั้งแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันมีสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือ รอจังหวะ ที่เหมาะสมในอนาคต ในการที่จะล้มรัฐบาลนี้คุณจะล้มโดยวิธี ตุลาการชี้วัดโดยอะไรก็แล้วแต่คุณเนี่ยคุณล้มนะฮะให้ใบแดงอะไรก็แล้วแต่คุณเถอะแต่ในจังหวะที่เหมาะสมแบบนี้ เราจะเห็นว่าเขาจะล้มรัฐบาลได้หรือไม่เนี่ยให้คอยสังเกตสื่อกระแสหลักให้ดีถ้าสื่อกระแสหลักเริ่มออกแนวในลักษณะที่ต่อต้านรัฐบาลหนักข้อมากขึ้นมากขึ้นแปลว่ามันมีสัญญาณแล้ว ว่าจะล้มม็อบมีเส้นเริ่มออกมาใหม่ ระวังให้ดีว่าเขาจะล้มแล้ว เพราะงั้นหลุมพรางหรือกับดักที่ จะ รอรัฐบาลชุดใหม่อยู่เนี่ยผมคิดว่า มีมากและในที่สุดก็อาจจะนำไปสู่การรัฐประหารก็ได้ แต่คราวนี้ก็อย่างที่พูดไปแล้วว่ารัฐประหารไม่ใช่คำตอบที่ถาวรยังไงยังไงคุณก็อยู่ในสภาพรัฐประหารตลอดไปไม่ได้และรัฐประหารไม่สามารถนำดุลยภาพกลับคืนไปได้อีก อันที่สองต่อมาที่ชนชั้นนำจะทำได้ก็คือคุณปรับตัวตัวเองให้เข้ามาอยู่ในการเมืองระบบเลือกตั้ง ให้ดีขึ้นกว่าเก่านะแต่คราวนี้ก็เผอิญเป็นช่วงเวลาที่มันมีความแตกแยกในภาวะการนำนะ ด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถปรับตัวได้เพราะถ้าคุณจะปรับตัวคุณต้องมีเอกภาพในภาวะการนำพอสมควรนะ ซึ่งตอนนี้คุณไม่มี ทีนี้หันมาสู่ประเด็นสุดท้ายขออีกสัก2 นาทีเท่านั้นเองนะอย่างรวดเร็วก็คือว่า อนาคตทางการเมืองเนี่ยจะเป็นยังไงก็ตามแต่นะการเมืองจะไม่ใช่พลังหลักของการปฏิรูป ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่านักการเมืองนะครับไม่ว่าจะมาจากพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะมาจากพรรคประชาธิปัตย์พรรคใดก็แล้วแต่เนี่ย เขาไม่ได้สนใจการปฏิรูป จากการหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมาทั้งหมดชัดเจนเขาไม่ได้สนใจการปฏิรูปการปฏิรูปนี่ไม่ได้หมายถึงการแก้ไขข้อบกพร่องแบบปะผุ เรื่องนี้เคยโกงแล้วก็อย่าโกงอะไรทำนองอย่างนั้นนะ จริงๆคุณจะปฏิรูปได้ก็คือคุณต้องเปลี่ยนความสัมพันธ์ทางอำนาจเสียใหม่ ถ้าคุณไปเพียงแก้โน้นแก้นี้นิดๆหน่อยๆนะฮะ คุณก็ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากไอ้วงจรอันเก่าที่คุณอยู่มาไอ้การเมืองแบบชนชั้นนำได้แต่คุณต้องคิดถึงการเปลี่ยนความสัมพันธ์เชิงอำนาจเนี่ย แบบใหม่ทั้งหมดนะ ความสัมพันธ์เชิงอำนาจในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอำนาจที่มีในทางกฎหมายอย่างเดียวอำนาจในทางวัฒนธรรมอำนาจในการที่มีอยู่เหนือทรัพย์สินอำนาจในการที่คุณเป็นอิสระจากพันธะในทางเศรษฐกิจ หรือสังคมอื่นๆด้วยนะ ทั้งหมด เมื่อเราหวังการเมืองไม่ได้เนี่ยถามว่าเราหวังจากใครได้ ผมคิดว่าเราน่าจะหวังจากภาคสังคมได้ เพราะในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย มันมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนหลายกลุ่มด้วยกันนะที่เรียกร้องนโยบาย ที่ปรับเปลี่ยนถึงระดับความสัมพันธ์เชิงอำนาจอย่างน้อยสุดข้อเสนอของคณะกรรมการปฏิรูป2ข้อด้วยกันที่มีการพูดถึงมากอันที่มากที่สุดก็คือการเปลี่ยน การกระจายอำนาจพูดง่ายอย่างนั้นกันแล้วกัน เป็นสิ่งที่ประชาชนหลายกลุ่มด้วยกันตั้งเป็นข้อเรียกร้องกับนักการเมืองผมพบนักการเมืองคนหนึ่งบอกผมว่าเขาไม่เคยพบเมื่อตอนช่วงที่มีการหาเสียงเขาไม่เคยพบสิ่งนี้มาก่อน นะคือไม่เคยพบมาก่อนว่าเขาออกไปหาเสียงเนี่ยแทนที่เขาจะเป็นฝ่ายพูดประชาชนกลับเป็นฝ่ายบอกเขาว่าให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่ โดยที่เขาไม่ได้เป็นฝ่าย พูดหรือฝ่ายเสนอให้แก่ประชาชนเขาบอกเขาไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อนในชีวิตการเมืองของเขาเป็นต้นนะเพราะงั้นผมคิดว่ามันมีพลังที่เริ่มเคลื่อนไหวบางอย่างในสังคมของเราเองที่อาจนำไปสู่การปฏิรูปเนี่ยได้นะ ในการเปิดเวทีของ ไทย PBS ครั้งหนึ่งผมจำได้ว่า มีชาวบ้านที่เข้ามาร่วมในการประชุมด้วยเนี่ยถือป้าย จำกัดการถือครองที่ดิน ซึ่งเป็นสิ่งที่นักการเมืองพยายามหลีกเลี่ยงจะพูดถึงที่สุดเลยแต่เขาเรียกร้องว่าต้องจำกัดการถือครองที่ดินนะฮะ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือต้องปฏิรูปที่ดินนะเป็นต้นเพราะงั้นผมคิดว่าคนที่อยู่แนวหน้าที่สุดเนี่ยไม่ใช่นักการเมืองในเรื่องการปฏิรูปแต่คือชาวบ้านคือประชาชนนะ ปัญหาจึงอยู่ที่ว่าความเคลื่อนไหวเหล่านี้จะขยายตัวไหมนะแล้วก็จะชิงบทบาทเด่นต่อไปไหมคือถามว่าข้อเรียกร้องคนเหล่านี้กับข้อเรียกร้องคนเสื้อแดงใครดังกว่ากันคนเสื้อแดงดังกว่าไอ้พวกนี้แผ่วๆนั่นเองนะแต่คำถามก็คือว่าไอ้แผ่วๆอันนี้มันจะขยายตัวมากขึ้นจนทั้งกลายเป็นข้อเรียกร้องหลักในอนาคตได้หรือไม่นะ ผมว่ามันขึ้นอยู่ กับปัจจัยอีกหลายอย่างนับตั้งแต่สื่อการจัดองค์กรและอื่นๆ108ความใส่ใจของหมู่วิชาการเองว่าจริงๆถ้าเราจะพูดถึงการปฏิรูปมันต้องมีการสร้างฐานความรู้การปฏิรูป ด้วยนะซึ่งมหาลัยเองก็ต้องสนใจในการที่คุณจะสร้างฐานความรู้สำหรับการปฏิรูปขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นพัฒนาการขั้นต่อไปก็น่าจะเป็นการจัดองค์กรภาคประชาชนนะเพื่อรวมตัวกันผลักดันประเด็นให้กว้างกว่าท้องถิ่นนะภาคประชาชนรู้จักรวมตัวกันมานานแล้วนะแต่มันจะผลักดันประเด็นที่กว้างกว่าท้องถิ่นตลอดขอโทษที่เป็นเรื่องของท้องถิ่นตลอดมาแต่ตอนนี้มันต้องรู้จักจัดองค์กรที่จะ ผลักดันประเด็นที่มันไม่ใช่เป็นประเด็นท้องถิ่นแต่เพียงอย่างเดียวนะมันมีตัวอย่างถามว่าประชาชนทำได้ไหมผมคิดว่าได้มันมีตัวอย่างที่น่าสนใจคือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งอย่างที่คุณก็คงจะทราบแล้วมันเริ่มต้นมา10 กว่าปีมาแล้ว ที่การต่อต้าน โรงไฟฟ้าเพียง2จุดคือบ้านกรูดบ่อนอกนะแต่จาก2จุดนั้นเมื่อ10 กว่าปีมาแล้วเนี่ยมันพัฒนาไปเรื่อยๆขยายภายในตัวจังหวัดประจวบเองเป็น3เป็น4เป็น5เข้าไปไอ้พวกโรงไฟฟ้าเนี่ยถึงแม้ว่าโรงไฟฟ้าไม่สร้างแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้สลายตัวนะก็ไปรวมตัวกันในการ ประท้วงต่อต้านโรงถลุงเหล็ก ต่อต้านการสร้างเตาเผาขยะ การสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ ของกฟผ.และอื่นๆนะจนทั้งในเครือข่ายภายในของจังหวัดประจวบเองเนี่ยมันมี7หรือ8เครือข่าย ที่น่าสนุกไปกันนั้นก็คือว่า ไอ้โรงถลุงเหล็กก็ตามไอ้โรงไฟฟ้าก็ตามถามว่ามันสร้างมาให้ใครใช้คำตอบคือสร้างให้โรงงานใช้เพราะฉะนั้น 7-8 กลุ่มนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าไอ้ที่ตัวถูกแย่งชิงทรัพยากรอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ในทุนแล้วมาทำอะไรในท้องถิ่นตัวเองแต่มันมีความหมายรวมไปถึงหมดทั้งประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็เริ่มสร้างเครือข่ายข้ามจังหวัด ไปยังชุมพรชุมพรจะถูกใช้เป็นสถานที่สร้างเขื่อน เก็บกักน้ำเพื่อจะส่งย้อนกลับขึ้นมาให้ประจวบ เพื่อให้ไอ้โรงถลุงเหล็กได้ใช้ น้ำมากขึ้น ทับสแกเนี่ยมีการสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เพื่อเอาไปป้อน โครงการพัฒนาชายฝั่งทะเลภาคใต้ เกิดการจับมือกันตั้งแต่ประจวบไล่ไปถึงนครถึงสุราษฎร์ แล้วผมว่านี่น่าสนใจ มันจะเริ่มเติบโตไปในทางที่เป็นประเด็นที่ครอบงำที่ครอบคลุมทั้งหมดแล้วไม่ใช่เป็นประเด็นท้องถิ่นเหมือนเก่า ถ้ามันเกิดขึ้นที่ประจวบได้มันก็เกิดที่อุบลได้เกิดที่อุดรได้เกิดที่เชียงใหม่ได้ ต้น เชียงใหม่เองก็เริ่มจากแค่ต่อต้านกระเช้าขึ้นดอยสุเทพแล้วมันก็พัฒนามาถึงทุกวันนี้กลายเป็นการข้อเสนอในเรื่องการปกครองตนเอง แล้วปกครองตนเองนี้โดนจับ ปกครองตนเองภายใต้เงื่อนไขของราชอาณาจักรไทยอะไรแล้วกันครับ เป็นต้นนะมันพัฒนาได้ประเด็นนี้มันพัฒนาได้เครือข่ายมันพัฒนาได้ครับผม อยากจะแลกเปลี่ยนสักหนึ่งหรือสองท่านก็ได้ครับขอโทษด้วยที่ใช้เวลาเกินไปนิด